สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจ รายขวัญเมืองนะคะ โอ้โห วันนี้ดูหนุ่มเสกทำไมเปลี่ยนควานหน่อยนะคะ ดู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  เปียกไหน โทรศัพท์มาออกหรือยัง ทำไมไม่เอากระเป๋าโทรศัพท์ออก
ควายต้องให้ลุงเสกนะคะ
โบรับกระเป๋าเขาหน่อย พอเสกเปลี่ยนควานพอเสกเปลี่ยนควาน โอ้โห
มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง
โอ้พอเสกกินน้ำก่อนนะครับ นนนะคะ เกตที่ควานนะครับคุณปู่อยู่ด้านล่างนะคะ แต่ควานนะครับ เชียวช้างยิวหรือเปล่านะครับอยากลองขี่พระเอก โน่นแต่พ่อพ่อเสกบอกว่าขอกินน้ำก่อน ส่วนพี่ขวัญของเรานู่นนะครับ กินต้นกล้วยรอก่อนกินต้นกล้วยรอก่อนตอนนี้ ช้างนู่นค่ะทีมงานลุงลืมนะครับทีมงานน้ำบ่อาบอยู่ทางโน้นแต่งตัวรอแล้วส่วนทีมพระเอกของเรา เพิ่งจะมาอาบน้ำนะคะเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ชมนะคะถ่ายคลิปให้ชมย้อนหลังนะทุกท่าน
ยืมรองเท้าแม่ก่อน
เอ้าแม่จะใส่รองเท้าเนาะมายืมรองเท้าแม่ได้ไง เราไม่ได้แสดง อืม ปีนี้ทีมเราไม่ได้ไม่ได้แสดงนะคะไม่มีงานแสดง ก็เสกกินน้ำก่อนนะครับ เสกก็ว่าขอกินน้ำก่อนก่อนจะอาบขอกินน้ำก่อนนะคะ ส่วนพี่ขวัญบอกว่าใครจะอาบก็อาบไปครับ ผมขอกินต้นกล้วยก่อน ใครสอนหาอะไรอยู่ ฮะ หาอะไร <laughs> โอ้หาตัวหมุนหาตัวหมุน <laughs> โอ้ยตัวหมุนหายใช้กันหลายคน ไหนหาอะไรนะ ตัวหมุนโซ่นะครับตอนนี้กำลังหาตัวหมุนโซ่ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็ต้องขึ้นไปเตรียมเครื่องอุปกรณ์การแต่งตัวนะคะ โอ้พอเสกว่ายังไม่อิ่มครับยังกินน้ำไม่อิ่มโอ้ดูดเอาเลยครับ สายยางไม่ต้องครับเอางวงดูดเอาเลย คน โน่น ดูดปุ๊บ ครับฉลาดมากเลยนะครับฉลาดมาก ปุ๊บ อันนี้ลุ้นว่าช่างเอี่ยวจะเปียกหรือไม่เปียกนะครับ ดู เอาเอา เอาละครับเอาเต็มที่เลยครับฉีดด้านบนเลยนะครับฉีดด้านบนได้เลย <laughs> เอาครับเอาครับ โอ้โอ้โห ดูครับดูครับ โอ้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 ลิงลิงจะตกทางนะ โน่นโน่นโน่นนะครับโน่นนะครับ โอ้โหช่างเอี่ยวกลัวเปียกก็กลัวนะครับดู
ช่างเดียว
เดียว ช่างเหี่ยวช่างเหี่ยวลุ้นนะครับบอกว่าฉีดด้านบนหน่อยครับด้านบนร้อน
ขีดอันบนไหนเพิ่นแน่เพิ่นฮ้อน
<laughs> ฉีดด้านบนฉีดด้านบน พี่ขวัญพี่ขวัญรอคิวแล้วครับพี่ขวัญรอคิวแล้ว โอ้ด้านโน้นทีมงานโน้นมาแล้วสงแดงว่ามาหาต้นกล้วยแล้วสิมาหาต้นกล้วย <laughs> ทางโน้นไม่มีอาหาร
ไม่ช่างนาราทำไมหันซ้ายหันขวาดีเด็ก
ไหนช้างไหนหันซ้ายหัน
ตรงนี้สุดท้ายเลย
โน้นนะของใครยะสุดท้าย บุญทุ่มบ่
บุญทุ่มบุญทุ่ม
อื
อาบุญทุ่ม
ม เสียวม้าเดี๋ยวมีม้าด้วย
เอ้ยจ้าเด้เด้เด้
เออหน่อยจุจ้าเฮ้ย โอ้บุญทุ่มบุญทุ่ม ทำไมบุญทุ่มเป็นอย่างนั้น
นักแสดงเป็นยังไงล่ะครับ
โอ้ดารานักแสดงทำไมถึงเสียวม้า
มามา มาเลยมามามา
มาพี่วันมามานุ่มหล่อ มาอาบน้ำบนลืมถ่ายสั้นไว้ก่อน
มา เออ เออเออ เออเออ
อ่ะถึงคิวพี่ขวัญแล
เออ้
ว
เออนิ่งเลยครับนิ่งเลยนิ่งเลยบอกเออเอา
น้ำบอก
นิ่งเลยเอา
อ่าพี่ขวัญอาบน้ำอาบน้ำโอ้โห อาบเองครับอาบเอง นู่น
เฮ้ยล้างเป็น เดินก่อนเดินก่อนล้างเป็น เดินล้าง ล้างก่อนล้างมาเฮ้ย
หมุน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 
เดินล้างต้องไปล้างเดิน เดินล้างมาเดินล้างมาเออเอา
อ่าพ่อไม่ต้องเข้าไปนะครับเดี๋ยวพ่อเปียก พ่อสั่งเอานะครับหมุน
อ่าหันหลังมาหันหลังมา หันหลังหันหลัง
นู่นหลังความสามารถพี่ขวัญนะครับ
เดินล้างนี่เดินล้างถอย มามามาเดินมามา
ถอยถอยเออ
มาหันมาพี่มาจะไหนมามา มาเอา มาเน่ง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  เอง
เอง ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับหมุนหมุนหิวน้ำหิวน้ำ
น้ำน้ำสายยางกว่า
อยากกินน้ำนี่เนาะ
ถอยมาพี่มาพี่ อ้าวเบิ้งข้อน้ำเนื้อครับมีข้อมีดินบ่ อ่ะถอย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  ถอยมามาเดินนะเดิน แต่ละเดินนะเลิก น้ำหรือเปล่า
เดี๋ยวไปกินสายยางเดี๋ยวก็ไปกินสายยาง
เอายิ่งใส่ปากเลยวะ
โอ้โห โอ้โหใส่ปากเลย <laughs> โอ้โหโอ้โหดูท่ากินน้ำนะครับดูท่ากินน้ำ สุดยอดช้างซุปตา
อ่ะเดินล้างมาเดินล้างมาเดินล้างมาเดินไปเดินไปเดิน หันหลังหันหลัง เดิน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 
โอ้ก็กลัวเปียกนะครับดู
มามามา มาพี่เร็วนี่มาไหนมา เร็วพี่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 มาพี่มา มาพี่มามา
โอ้ยแดดก็ร้อนพี่ขวัญบอกว่าไม่อยากจะออกจากน้ำเลย อือหือ
เดินไป
นะคะความสามารถของพี่ขวัญนะคะไม่ต้องมีควานคุมด้านบนนะคะสั่งด้านล่างก็ได้นะคะ
เดินล้างเลย
ผมอยากกินน้ำไม่อิ่มครับ
หน้าไปบ่
ไปกินสายยางก็ได้กินน้ำนี่มันกินได้ไม่เยอะ
ใส่ปากก็
โอ้โหโอ้โหดูตะแกรงดูตะแกรง
โอ้ย
แกงกินน้ำ เอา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 ดูดูดู
ลกกี่ร้อยลกกี่ร้อย
เออ
เดินล้างเดินล้างเลย เดิน เดินล้าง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 เดินเดินหน่อย
เป็นถอยอีกเป็นถอยอีก
เดินล้างมาเดินล้างมาเออล้างมา เออ
อืมหมุนหมุน หมุนนะครับ สะอาด
เดินล้างเดินล้างมามามา
พร้อมแต่งตัวนะคะ
มาพี่มา เอานี่ อ่ารอเลยวะ
เอาเป็นบางเชือกไม่ได้นะบางเชือกนี้ไม่ได้นะ
ขึ้นมาห้อม ขึ้นมาห้อมขึ้นมาห้อม พอแล้วครับพอแล้วจ้าขึ้นเลยครับ เดิน
อ่าตอนนี้พี่ขวัญอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปรอแต่งตัวกันต่อนะคะ
เราส่งกันแล้วมั้ง
ผู้ช่วยไพศาลไปไหนเนาะผู้ช่วยไพศาลนี่ เอาหมูไปไหน เดี๋ยวเราขอถือกระเป๋าไปแป๊บนึง ส่วนทีมนี้ก็จะเป็นทีมงานอ่าเนี่ยค่ะลุงเหลิมอันนี้ทีมนี้ก็จะแห่ด้วยแล้วก็จะมี การแสดงช่วงกลางคืนด้วยค่ะมีทองเงิน มีหนุ่มสุรินทร์นะคะนุ่น มีทองผาภูมิ แล้วก็มีพลายบุญทุ่มโอ้โหพลายบุญทุ่มลุงหลามเป็นคนมาขี่เองแล้วก็มีพลายเอกสิทธิ์ด้วยค่ะไม่รู้อยู่มุมไหนเอกสิทธิ์นี่ โอ้คลิปนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะทุกท่านได้ชมช้างอาบน้ำแล้วก็ได้ชมช้างหล่อๆอีกหลายเชือกนะคะดู สุดคุ้มจริงคุ้มจริง คุ้มมากนะคะอืม หนุ่มสุรินทร์ก็ออกงานเห็นไหมเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีเลยค่ะได้ควานคนใหม่มาได้ออกงาน อืมวันนี้ก็จะ ควานช้างมาในโทนสีแดง อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปช่วยไพรสอน แต่งตัวแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ทีมงานไพรสอนไม่รู้อยู่ไหนหมูแบรนด์ <laughs> สวัสดีค่ะหมูเอาหมูเป็นพิธีกรให้ปู่เหรอตายไพรสอนไม่มีผู้ช่วยเดี๋ยวเราต้องปิดคลิปก่อนนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะมา ค่ะ มาติดตามต่อนะคะในคลิปหน้า อี พี หน้านะคะคลิปนี้เดี๋ยวขอไปเป็นลูกมือไพรสอนก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ เขาแต่งตัวกันแล้วไพรสอนยังไม่แต่งนะคะสวัสดีค่ะ